สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับพบพอกันอยู่คือเก่ากับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับ มื้อนี้มาเบิ้งอัน ทีครับของ นาพ่อหมอลำเรา ว่าจะ ทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นนี่แหละครับเป็นผู้ดูแลให้ ให้มาเฮ็ดให้ เราก็ซื้อ มันก็เลยอยากลาเนี่ยก็อัน ตกลงโอเคกัน เลยเอารถ มาที่มา ลงไถ มาหอดน้ำเต็มแม่น้าอยู่ครับผมมันสิไถได้บ่บ่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย หน่อยอยู่ ว่ากัน ยางเลาะอยู่พุ่น หน้าอยู่พุ่นครับ อันนี้คือ ว่าจิบ้านสิเฮ็ดบ้านเฮ็ด หน้า ผายมันมาเจียน หกแถนเนี่ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยดู คือคือหกแท้ มันติ คือว่าล่ะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงหน้านี่ดินนี่งามโพดเลยนี่ บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วบ่ได้ เห็นคลิปเห็นคลิปก็สิว่า พากันเฮ็ดหยังอยู่อันนี้ก็เฮ็ดงานล่ะครับยากแต่ว่านี่ เราก็เลยว่า มาดูแลให้แหน่พอได้ อันใดเขาได้น้ำพอได้ปันกันกินว่าซั่น ครับผม กันบ่ยากครับพ่อใหญ่จ้อยบ่ยากอยู่แล้ว ทีมงาน เพิ่นพากันย่างเลาะเบิ่งหน้าอยู่เขตอยู่ว่าสิไถ รถลงมาสิไถได้บ่เฮ็ดฮอดจังใดนี่ ครับครับครับผม นี่ล่ะ สองคลอง คลองนี้กับคลองนี้ ผม คนใจอีสานม่วนเกิ๊นกับพ่อใหญ่จ้อย บ่ยากอีสานม่วนเกิ๊นกำลัง ป้วนเปี้ยนกันอยู่ครับป่าอยู่ข้าครับผม โอ้ ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ